กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อตอน Moon จันทร์เจ้าเอยเหตุไหนเลยถึงมีเจ้า เรื่องนานเนาที่เล่าขานถึงเป้าหมาย พอมีเจ้าสิ่งในโลกสุขสบาย ทุกสิ่งตายหากเจ้าหายพ้นโคจร บ้างว่าเจ้านั้นเป็นยานอวกาศ บ้างประกาศว่าเจ้ากลวงนอกคำสอน เจ้าแตกต่างออกจากโลกออกจากโลกดั่งละคร หรือเป็นก้อนจากต่างถิ่นใครพามา มีนิคมอยู่ภายในจริงหรือเปล่า พ้นมุมเงาฝั่งด้านมืดยังค้นหา หลุมถูกชนลึกเท่ากันเหมือนดั่งว่า มีใครหนาดูแลมันให้คงเดิม แร่บนนั้นแต่บนโลกไม่ยักมี ยิ่งทวีความสงสัยมากมายเสริม แต่บางแหล่งบอกคนสร้างส่งไปเติม ตำแหน่งเพิ่มให้สมดุลกับโลกเรา คนบนโลกคนโบราณอาจล้ำยุคกว่าที่รู้ ยิ่งมองดูอาจมีเราและมีเขา เขาอาจมองจากดวงจันทร์ภายในเงา จันทร์อาจเก่าแก่กว่าโลกนับล้านปี มนุษย์เคยไปดวงจันทร์มาหนึ่งครั้ง เปรียบเหมือนดั่งก้าวสำคัญตำนานนี้ ผ่านมานานหลายสิบปียังไม่มี มนุษย์ที่กลับไปเยือนจันทร์อีกเลย ทั้งที่โลกทันสมัยกว่าก่อนมาก หรือเพราะอาจเจอบางอย่างยากเฉลย ที่ส่งผลกระทบโลกเลยไม่เคย กลับไปเชยชมดาวโลกบนดวงจันทร์ ปริศนาล้านคำถามไม่เลือนหาย จันทร์จะกลายเป็นสิ่งใดต่างนึกฝัน ข่าวไหนจริงอิงสิ่งใดมนุษย์นั้น วนเวียนกันเกิดและตายคล้ายทดลอง